นี่ก็ผมเอเทนอีกแล้วนะครับในเกม Minecraft นะครับโอเค
แรกแรกกูแรก
แล้ววันนี้นะครับก็มีเพื่อนแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือออสเจอคุณภูรินะครับ
คนติดตามกี่คน
แขกรับเชิญพิเศษนะท่านผู้ชมเฮ้ยเล่นเซิร์ฟกูเลยเนี่ย ใครเล่นชื่อเฮ้ยเออ skin bug เออ bug bug ใครวะ
พวกกูเข้าไงนางโง่ย
bug เลยกู bug เลย
เขาปิดเกมเลย
เฮ้ยเข้าเซิร์ฟกูดิกูสร้างใหม่กูสร้างใหม่
ไอ้นายเฮีย
เข้าเซิร์ฟผมไหม
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
เนี่ย เข้ามาแล้ว
นี่สร้างใหม่เว้ย
ร้านค้า
อ๋อเร็วโอ้โหเขตบึงดำ
เขาไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง
โอเคครับ
ทำไมเอเทนเป็นแบบเนี้ยเอเทน
ชักกระตุกมึงอะไรอยู่ไหนครับ
ชักกระตุก
เดี๋ยวไปเล่นด้วยเดี๋ยวไปเล่นด้วย
เฮ้ยเจอทรายแดง
เอาให้แหลกไปเลย
เอเทนทำไมมันเหมือนกัน
มันแหลก
ลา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 
โอ้ยกูก็เหมือนแหลกเหมือนกันแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยน skin หน่อย
ทำไมมันแหลกขนาดนี้บอกมา
ไม่ตัดสรู้กูไม่เมา
บอกมาได้เจริญกูยังติดอยู่
กูไม่รู้กูเมา
เจริญพรนะโยม
กูไม่เจริญ
กูออกแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอานี้เป้าเซิร์ฟ survivor แบบเอาแบบไม่ต้องโกงอะไรงั้นภูริออกจากโปรแกรมโกงเลย ยังไม่ออกกูเห็นไอ้ตัวนั้นก็มี
ไอ้ลูก
โอเคครับพวก
เอานี่
เฮ้ยกู
เราครับ
เขาถ่ายคลิปเนี่ย
ปิดทำไมเนี่ย
โอเคครับท่านผู้ชมครับโอเคตอนนี้ครับผมกำลังไอออสเรียบเข้ามาเลยตอนนี้เป็น survivor ของจริงละ
ไอสัตว์กูปิดไฟแล้ว
มึงเปิดเลยเข้า Wi-Fi กูเลยเออนั่นแหละ
ถ่ายคลิปด้วย เขาถ่ายคลิปด้วยอุ้ยทำไมแหลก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 เหมือนเดิมเลยแหลกเหมือนเดิม
ก็เองเองเข้าคลิปทำไม
ไม่แหลกจังวะ ปุริเองไม่น่าเข้าคลิปเลย
เอาว่าชูให้
แหลกครับ แหลกครับท่านผู้ชม มันอยาก
โอเค
เออมาแล้ว
ถ่าย
ฮะ
มาแล้วรอก่อน
แล้วไม่อยากถ่ายแล้วเว้ย โลกไลกูก็แหลก
เฮ้ยขออัดคลิปกันดีกว่า
ออกแล้วขี้เกียจแล้ว
What what you has from
อยากเข้าเซิร์ฟก่อน
โอเคฮะ
กูกูไม่ทำเซิร์ฟมึงพังหรอก
ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเซิร์ฟกูแม่ง lag แล้วนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวกูไม่ทำ
lag อีกแล้วไว้หลุดเฮ้ย Wi-Fi กูไม่แรง
นี่ประตูสวรรค์เขา
เฮ้ย เอื้อลง mod เหรอ เฮ้ยทำได้ยังไงอ่ะ
วกวก
ปุริเดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟเองดีกว่า
ซ้ำแม่ง
โอ้เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยเนาะ
I wonder I wonder
เฮ้ยเขาเข้าไปในเข้า
นี่ อะไร
พูนี่ไงเจอพูแล้ว
จะไปเหมือนนรกเหมือน
bug อีกแล้วเฮ้ยไม่ bug แล้วเว้ยยิดปุริไม่ bug แล้ว
นี่ไงเป็ด
ไม่ bug แล้วลองไปสวรรค์ดูดิขอเดี๋ยวลองไปสวรรค์เด้อเอ็งสร้างหมดเลยเหรอ
ไปนรก
แล้วมันจะไป
สวรรค์ปะวะ ไอเชียนรกกูไม่มาแล้ว สวรรค์เป็นนรก
นรกเป็นนรก
ตอนนี้ฮะเราจะมาทำการระเบิดบ้านภูริกัน
เฮ้ย เฮ้ย
พูดเล่น
ไปนั่ง ไอ้นี่คือไดมอนด์นะ แต่
เฮ้ย
ไปนั่งที่ปะ
ไม่ได้ไปหรอก
เองแอปอะไรอ่ะ แอปไหม ไม่เอาไม่คุย จะโหลด จะโหลด มาหาเขาดิด้านล่าง
ไม่เห็นเล่น เล่น
ถ้าเล่นแบบ survivor นะเอเท
โคเถาบ้าน อะไรเนี่ย
น ไอ้บ้า
หูฟัง
เอ้ย
เอาหลุด
ไปหน้าที่กันนะ
สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปด้วยครับโอเค